ผ่อนยาว เจ็ดสิบสอง งวด ดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มาซื้อกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวรถ Z Edition Double Cab ตัว Entry Auto
ครับ คือมันเป็นตัวขายของเกียร์ออโต้ Z Edition ของโฉมปัจจุบันนะ เพราะว่ามันเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้น
สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่ มันเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นของ สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพัน อืมใช่
นะครับผม จริงๆถ้าเกิดเป็นสีขาวถูกกว่านี้อีกนะ
ลดไปอีกเจ็ดพัน
ถูกต้องเหลือ เจ็ดสามสอง
อ่ะ โอเคก็เอางี้แบบพี่พี่เหลียงจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากรีวิวเลยดีกว่า
นะครับ ครับ ครับ
ว่ามันมีอะไรที่มันต่างจากตัวมิดบ้างโอเค
ครับ
อ่ะ ตามมาเลยครับอย่างแรกเลยพี่เหลียงกระจังหน้าเหมือนเหมือนกันทุกอย่างใช่ไหม
ครับ กระ กระจังหน้าเหมือนกับตัว Mid นะฮะ Entry และ Mid ของ Z Edition เนี่ยกระจังหน้าตัวเดียวกัน ที่สำคัญคือล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กตัวตัวเดียวกันด้วยนะ
ก็คือรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะไม่มีล้อกระทะแล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ Z Edition ตัวเตี้ยเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด จะไม่มีล้อกระทะแล้ว
อืมอ่ะ
นะครับ
มีอะไรที่มันต่างที่มันต่างกันอีก
ครับ
กระจกมองข้าง
กระจกมองข้างเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัว Entry เนี่ยจะเป็นสีดำล้วน แต่มีไฟเลี้ยวนะ
อ๋อ มีไฟเลี้ยวทุกตัว
ใช่ครับ ถ้าเป็นตัว Mid เนี่ยจะเป็นครอบด้วยโครเมียม
เป็นโครเมียม
ใช่ครับ
อ่ะมือจับ มือจับตัวนี้เป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นตัวมิดก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันใช่ไหม
ถูกต้องมันไม่ใช่แค่มือจับสี่ประตูนะ
ความ อ่า
มันเป็นมือจับฝากระโปรงท้ายด้วย
อืม ทั้งสี่ประตูทั้งแคบเนี่ยก็จะคล้ายๆกันใช่ไหมพี่เหลียง
เขา ใช่ มือจับฝากระบะท้ายเนี่ยจะเป็นโครเมียม ถ้าอยู่ในเกรด Mid นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว
เออ
Entry เนี่ย ฝาจับท้ายกระบะจะเป็นสีดำ
ยางอะไหล่เนี่ยเป็นล้อกระทะหรือล้อแม็ก
เป็นล็อกกระทะครับ
อย่างเขาสงสัยว่าทำไมตัวมิดเนี่ยถึงไม่มีกันชนท้ายมาให้
จริงๆตั้งแต่เราขาย Z Edition ตั้งแต่โฉมแรกเลยแล้วกันนะ
อืม
ไม่มีกันชนท้ายให้นะครับในรุ่นตัวเตี้ย เพราะว่ารุ่นตัวเตี้ยเนี่ยลูกค้าจะมักจะนำไปแต่งซิ่ง
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่จะนำไปแต่งซิ่งนะครับ รถแต่งซิ่งเนี่ยเปลี่ยนล้อแม็กโหลด เขาจะไม่ค่อยนิยมใส่กันชนท้าย
เออ
นะครับ เพราะว่าใส่กันชนท้ายเนี่ยจะดูแบบเป็นรถใช้งาน
มันไม่ มันไม่เท่ มันไม่เท่
อ่ามันไม่เท่ใช่เป็นรถใช้งานนะครับ
อ่า อืม
แต่ลูกค้าที่กลุ่มที่ซื้อไปใช้งานก็มี
อืม
นะครับ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้
ใช่ไม่แพง
นะครับ
ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงตัวไม่กี่พัน
ไปดูภายในมะ
นะครับ ได้ไป
ลูกค้าส่วนใหญ่อะที่เคยใช้วีโก้อะพี่เหลียง
ไปดูภายใน
ครับ
เขาจะถามว่าตัว Entry เนี่ย เป็นตัวกระจกไฟฟ้าหรือยัง
ครับ
ตอนนี้คือเราจะแจ้งว่ารีโวทุกรุ่นเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว
ครับ รีโวทุกรุ่นนะครับ จะเป็นกระจกไฟฟ้า นะครับทั้งกระจกมองข้างนะครับทั้งหน้าต่างเป็นปรับไฟฟ้าหมดเลยนอกจากกระจกนะครับหน้าต่างไฟฟ้าแล้ว
อืม อ่า
สิ่งที่มีทุกรุ่นนะครับใน Revo ก็คือกุญแจครับ
กุญแจมันต้องมีทุกรุ่นอยู่แล้วนะ
กุญแจรถมันมีทุกรุ่นแต่ระบบ
<laughs>
immobilizer เนี่ยมันมีทุกรุ่นเหมือนกันอ่า
อ่าตั้งแต่ตัวกระสือไปเลยนะ
ตั้งแต่ตัวกระสือถึงรุ่นแพงสุดเนี่ยกุญแจของ Revo เป็นระบบ immobilizer ฝังชิปกันการโจรกรรมหมดแล้วนะ
อืมใช่
นะครับกุญแจ immobilizer เนี่ยผมบอกก่อนเป็นระบบการขโมยที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็มีราคาที่แพงกว่ากุญแจทั่วไปด้วยนะครับแปลว่า
ใช่
โตโยต้าเนี่ยให้ของแพงกับลูกค้า
อืม
นะครับพวงมาลัยเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว Entry เนี่ยบนพวงมาลัยจะไม่มีฟังก์ชันปุ่มกดปรับเครื่องเสียงนะครับหรือข้อมูลการขับขี่
อืม
นะครับแล้วก็พวงมาลัยยังเป็นยูริเทนธรรมดาไม่ใช่พวงมาลัยหุ้มหนังด้วย
อืมใช่
แต่พอเป็นเกรด mid เมื่อไหร่ปุ๊บพวงมาลัยหุ้มหนังเลยแล้วก็จะมีฟังก์ชันปุ่มปรับที่พวงมาลัยด้วยนะครับ
ทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างใช่แอร์เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันมีระบบไล่ฝ้ามาในตัว
อืม อืม
สามารถไล่ฝ้าหน้าได้เวลาขึ้นดอยขึ้นภูนะครับกระจกบานหน้าขึ้นฝ้าเนี่ยบิดไปขวาสุดเนี่ยปุ่มนี้บิดไปขวาสุดตรงนี้นี่ตรงนี้เลยนี่คือไล่ฝ้าหน้านะครับเมื่อก่อนเนี่ยต้องซื้อรถราคาหลักล้านตอนนี้รีโวมีทุกรุ่นนะ
อืม
ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ
มันก็เหมาะกับคนที่แบบว่าอยู่ภาคเหนือใช่ไหม
ภาคเหนือภาคอีสานผมเคยไปเลยโอ้โหฝ้าขึ้นกระจกบานหน้านี้ต้องคอยหาผ้ามาเช็ดเพราะว่ารถผมไม่มีไล่ฝ้าหน้าอันตรายมากเลยนะถนนแบบโค้งเยอะถ้าเกิดมีไล่ฝ้าหน้านี่ช่วยได้เยอะ
อ่า ใช่
นะครับโอเค
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องแคมเปญของปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ได้
ดีกว่านะค่ะโปรโมชั่นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณเหลียงอย่างอย่างคันนี้ดีกว่าเอาคันนี้ก่อนเลยโปรโมชั่นของเขาเป็นยังไง
ไป ครับ ตอนนี้ลูกค้านิยมมากๆเลยครับสำหรับโปรโมชั่นของ Revo นะออดอกเบี้ยพิเศษ
อืม
พิเศษ
พิเศษเลย
พิเศษเลยคือถึงแม้จะผ่อนยาวดอกเบี้ยก็ไม่แพง
อยาก
อย่างคันนี้ลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเจ็ดสิบสองงวดนะผ่อนยาวนะ
อืม
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผม
โอ้โหโคตรถูกเลยนะ
ใช่แล้วถ้าเกิดลูกค้าผ่อนสั้นนะผ่อนสั้นสี่ปีมีดอกเบี้ยศูนย์ด้วย
โอ้โหแทบโอ้โหมันมันถูกมากเลยนะแทบไม่ถึงบาทอ่ะ
ใช่ ใช่คือตอนนี้มันเป็นช่วงโควิด
อืม
มีแต่คนพยายามจะลดค่าใช้จ่าย
อืม
ถ้าซื้อรถแล้วจ่ายดอกเบี้ยน้อยมันก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งนะ
ก็น่าสนใจนะ
ใช่
อีกทางเลือกหนึ่งแต่แต่สำหรับถ้าคนดูคลิปนี้แล้วแบบเอ้ยผมมีเงินดาวน์ไม่สูงขนาดนั้นแต่อยากได้ดอกเบี้ยถูก
ถูกต้อง ผมมีอีกตัวหนึ่งเสนอ
โปร
ดาวน้อยดอกเบี้ยถูก
อ่า
ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะ
อ่า
เกียร์ธรรมดานะครับดาว เก้าพันเก้าร้อย บาท
อ่า
ดอกเบี้ยผ่อนยาวนะเจ็ดสิบสองงวดสองกว่ากว่า
สองบาทกว่าเจ็ดสิบสองงวด
สองเปอร์เซ็นต์ กว่ากว่า
อืม
ถูกนะปกติดาวน้อยเนี่ยแล้วผ่อนยาวๆเจ็ดสิบสองงวดเนี่ยมีสี่กว่าห้าแน่นอน
เจ็ดสิบสองงวดมันก็ตกอยู่ประมาณเก้าพันปลายๆผ่อนเดือนละเก้าพันปลายๆเองนะ
ถ้าเป็นรุ่น Smart Cab ตัวเตี้ยตัวเริ่มต้นเนี่ยผ่อนเก้าพัน
เก้าพัน
กว่าบาท
เออไม่แพงนะ
นะครับประมาณนั้นครับ
มันคือดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่
ที่ลูกค้าเนี่ย จะใช้เงินออกรถ เก้าพันเก้าร้อย ก็ได้ หรือจะใช้ดอกเบี้ยศูนย์ก็ได้ที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนระยะสั้นถูกไหม
ใช่ ลูกค้าเนี่ยถ้าเคยมีรถยนต์คันเก่าเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่ต้อง turn นะเอกสารรถคันเก่าเนี่ยไม่ต้องเอารถคันเก่ามา turn นะไม่ต้องให้เอกสารเราเราแค่ขอถ่ายรูปนะครับลูกค้าก็ได้สิทธิ์แล้วนะครับสิทธิ์ดาวน้อยดอกเบี้ยถูกเลยนะครับดาว
อืม อ่า อ่า
เก้าพันเก้าร้อย เนี่ยดอกเบี้ยผ่อนยาวเจ็ดสิบสองงวดเนี่ยเพิ่งจะสองกว่าๆเอง
อืมถูกมากนะ
นะครับ ใช่ถูกมาก
เงื่อนไขคือถ้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้า
จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าครับ
อ๋อ
เป็นลูกค้าที่เคยมีรถยนต์ยี่ห้ออะไรก็ได้
ต้องมีระยะเวลาไหม
ถ้า ลูกค้าจะยกเว้นผู้ค้ำประกันนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับคันเก่าเนี่ยถ้าผ่อนอยู่นะครับผ่อนมาแล้วสามปีขึ้นไป ได้สิทธิ์เลย นะครับ
สามปีขึ้นไปได้สิเลย อันนี้ต้องใช้คนค้ำไหม
ใช่ ไม่ต้องค้ำแต่ถ้าเกิดคันเก่าเนี่ยผ่อนหมดแล้วมีเล่มทะเบียนเป็นเป็นเล่มจริงๆเลยนะ
เออ เอออ่าอ่า
อ่ามีประวัติผ่อน สินค้าอะไรก็ได้ชิ้นหนึ่งใช้สิทธิ์ได้เลย
อ่า ก็คือสามารถตรวจสอบ เอ็น ซี บี ได้
ใช่
แล้วถ้าคนไม่เคยมีรถอ่ะ ได้ไหม
ถ้าไม่เคยมีรถยนต์เนี่ยตอนนี้ต้องต้องใช้ผู้ค้ำประกัน
ต้องเป็นเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่ง
นะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งแต่มันมีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับรับเงินเดือนผ่านบัญชีอายุงานสามปี
อืม
นะครับใช้แคมเปญตัวนี้ได้เลยนะแคมเปญเดียวกันนะครับ
อืม ฮะ อายุงานสามปี
อายุงานสามปี
ใช้ดอกแคมเปญดอกเบี้ยถูกได้เลย
เป็นพนักงานบริษัทนะครับใช้แคมเปญดาว เก้าพันเก้าร้อย ดอกเบี้ยถูกได้เลย
อืม แล้วท่านทำงานไม่ถึงสามปีอะ
เป็นผู้จัดการสิปีเดียวพอ
เลื่อนตำแหน่งให้เลยเลย
<laughs> เป็นผู้จัดการปีเดียวพอ
เออ
นะครับ
เออ ได้เหมือนกัน
ได้สิทธิ์เลยลูกค้ามีรายได้หลังจากหักภาระแล้วนะครับเหลือเป็นสองเท่าของค่างวดรถคันใหม่ นะครับก็ออกได้เลย
อืม
อย่างคันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็น Smart Cab ตัวเตี้ย ดาว เก้าพันเก้าร้อย ค่างวด เก้าพัน กว่าบาทรายได้หักภาระแล้ว สองหมื่น ซื้อได้เลย
ใช่ แต่ถ้าไม่พอก็เอามากู้ร่วมได้เนาะ
ถูกต้องครับถ้าไม่พอก็หาคนหาผู้กู้ร่วมนะครับ
กู้ร่วมนี่ต้องเป็น ต้องเป็นพ่อแม่ สามี ลูก พี่น้องได้ไหม
ใช่ พี่น้องไม่ได้
พี่น้องไม่ได้นะ กู้ร่วม
พ่อแม่ลูกสามีภรรยาได้ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ผู้ซื้ออย่ามีติดแบ็คลิสต์นะครับหรือว่าติดค้างชำระนะครับถ้ามีล่าช้าอย่าเกินสองงวดนะครับซื้อได้ครับแล้วก็มีการนำเงินฝากเข้าบัญชี
เดินบุ๊กแบงค์นั่นแหละ
อ่าตรงตามรายได้ที่แจ้งไฟแนนซ์เอาไว้นั่นเองนะครับ
อ่า ประมาณนี้
ใช่
มีลูกค้าถามมันเยอะมากนะใน Facebook ที่โอเห็นนะนะ
ครับ ครับ
ว่ารถกระบะเนี่ย เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมันอืดไหม
ไม่อืดครับโอ้นี่อัตราเร่งดีมากเลยนะ ใช่ครับจุดเด่นของรถกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยเนี่ย แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเนี่ยจุดเด่นคือสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถแบบ สองตอนอะ
อืม
แบบห้าที่นั่ง
อืม
นะครับแล้วต้องการเครื่องใหญ่เป็นเกียร์ออโต้นะครับรุ่นนี้นะครับตอนนี้ถือเป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาที่สุดเป็นราคาเริ่มต้นใช่สมมุติถ้าเกิดเราต้องการ
อ่า อ่า ไม่แพงใช่
รถเก๋งห้าที่นั่งแต่เครื่องใหญ่
เออ
ต้องไปแปดแสนกว่าถูกต้องไหม
แปดแสนกว่า ใช่
แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ซีเรียสว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะ
อ่า
ต้องการแค่รถห้าที่นั่งเกียร์ออโต้แล้วเครื่องใหญ่
เออ
ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
ตอบโจทย์เลยนะ
อืมถ้าใครสนใจ
ครับ
เราขอฝากช่องทางการติดต่อแล้วกัน เพราะว่าช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงโอก็ขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินส่วนของคุณเหลียงนะครับ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆนะครับ เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดีอี
รอชมของดี อีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ